สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมกับช่วง Toffee Review นะคะ วันนี้พี่ Toffee ก็มารีวิว gadget ที่ มีประโยชน์ละกัน <laughs> ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีแหละนั่นก็คือ Elgato Stream Deck Plus และ Elgato USB Hub เธอจะสงสัยว่า เอ้า Elgato Plus เนี่ย มันก็คือไม่ใช่รุ่นใหม่ไม่ใช่หรอ มันคือเคยออกมาสักปีกว่าแล้วป่ะอะไรอย่างนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ย Elgato เขาออกเซตใหม่มาเป็นเซต bundle ที่พี่ทอฟฟี่รู้สึกว่าใครที่ยังไม่เคยมี Stream Deck เนี่ยน่าตำมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าชีจะมาพร้อมกับอะไรเอ่ยนั่นแหละที่พูดไปก็คือ Steam USB Hub นั่นเอง Stream Deck Plus บวกกับ USB Hub มันจะรวมร่างกันยังไงนะหรอ เธออาจจะสังเกตว่าตัว Stream Deck Plus เนี่ยรูปร่างทรงมันจะเป็นเหมือนแบบสามเหลี่ยมครึ่งอย่างนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่ามุมอะไรวะ เนี่ยมุมอย่างมุมไทยมุมอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเอา ช่องว่างตรงกลางเนี่ยเสียบ hub USB เพิ่มเติมได้ ซึ่งชีก็ออกตัวนี้มาแล้วก็ขายเป็นเซ็ตคู่กันกับ Elgato Stream Deck Plus นั่นเองนะครับพี่ทอฟฟี่ก็เลย ไปตามมา จากเดิมเนี่ยพี่ทอฟฟี่ใช้รุ่น Stream Deck ที่เป็น Stream Deck ปกติเลยที่มีทั้งหมด 4 1 4 4 1 8 4 2 16 ช่อง 16 ปุ่ม แล้วพี่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของ พอร์ต USB ไม่พอ แล้วก็มันก็เกะกะโต๊ะด้วย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหมายถึงมันมีประโยชน์แหละ แต่แค่รู้สึกว่าพอมันพอร์ต USB ไม่เจอเราจะไปซื้อ USB Hub มาพ่วง มันก็รู้สึกว่ามันเป็นสายระยงระยางเกะกะหน้าโต๊ะ ก็เลย จัดตัวนี้มานะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนเผื่อคนดูแล้วก็งงว่าไอ้เจ้า Stream Deck Plus เนี่ย หรือ Stream Deck รุ่นอื่นๆเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร มันคืออุปกรณ์ที่เป็นทำหน้าที่เป็น control สิ่งต่างๆ ได้หมดเลยภายในคอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ด้วยที่มีซอฟต์แวร์อยู่ใน PC เราสามารถที่จะ ปรับไฟ เปิดไฟ อะไรที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างไฟที่พี่ออฟฟี่ใช้ถ่ายรีวิวเนี่ยเราก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือผ่านทาง PC ได้ เพราะว่าเรา sync กันอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่พวกเนี้ยเราสามารถปรับค่าได้หมด เพิ่มเสียงลดเสียงเปิด YouTube ปิดเพลงเปลี่ยนเพลง หรือว่าจะเป็นคีย์ลัดสำหรับการทำงานโปรแกรมพวก Adobe ต่างๆ พวก Photoshop ปกติเราจะต้องกดเข้าไปที่เมนูนั้นนี่โน้นเพื่อที่จะปรับความสว่างของภาพลดน้อยเพิ่มความคมปรับ contrast ใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยเราสามารถ เอาปุ่มพวกนั้นเนี่ยมาเป็นปุ่มเดียวอยู่ใน Stream Deck Plus ได้ นี่แหละคือข้อดีนะฮะ คือถ้าเกิดว่าใครซื้อไปใช้เรามีประโยชน์มันก็มีประโยชน์สุดๆ แต่ถ้าเกิดใครใช้ไปเพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง มันก็มีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไว้ประดับโต๊ะ วางไว้เฉยๆ มีไว้เก๋ๆ มันก็มีค่าแค่นั้นเอง อันนี้ก็แบบ เล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ มันก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นสามารถเอาคีย์ลัดทุกอย่างไปใส่ไว้ในตัว Stream Deck ได้ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู หลังจากที่รวมร่างแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ รวมร่างแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมาตัวเครื่อง Stream Deck Plus เนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้คือมีปุ่มน้อยลงกว่าปกติก็จริง แต่ว่าเป็นทัชสกรีนนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย หรือเราจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ เวลาปรับการตั้งค่าเพิ่มลดเสียง เพิ่มลดแสง หรือว่าเพิ่มลดความเข้มความคมอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้เกี่ยวกับ Photoshop เราสามารถที่จะกดผ่านปุ่มนี้ได้เลย คือ หลายคนอาจจะสงสัยอีกเหมือนกัน สงสัยเยอะเหลือเกินคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าปุ่มมันไม่พอเราจะทำยังไงเนี่ย ผมต้องใช้เหมือนประมาณ 20 ปุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถเปลี่ยนหน้าได้ทุกคน มันสามารถเซตให้ปุ่มนี้เป็นเปลี่ยนเป็นหน้าถัดไป เซตและได้หลายๆหน้าเลย แล้วแต่เลยว่าอยากจะเซตไว้กี่หน้านะ ไม่ต้องห่วงว่าปุ่มไม่พอนะคะ เพราะส่วนมากเนี่ยเวลาเราใช้ Stream Deck ในการทำงาน stream จริงๆ เราใช้ไม่กี่ปุ่มหรอกกดปุ่ม เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ก็จะมีเซต มันสามารถเซตหน้าของมันได้อะเราสามารถที่จะจัดการได้หมดเลย ผ่านแอปพลิเคชัน Stream Deck นะ ก็แล้วแต่ และนี่ก็คือที่เพิ่มมาใหม่นะคะ ที่มันขาย bundle เพิ่มก็คือตัว USB Hub ค่ะ นี่คือ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มพอร์ต USB ตั้งแต่ Type A ถึง Type C มาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมคือต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรมีพอร์ตสำหรับเลี้ยงไฟไปยังตัว Stream Deck ด้วย แต่ว่าไฟจากตัว PC แล้วเสียบเข้ามาเนี่ย ก็สามารถเลี้ยงไฟเจ้า Stream Deck Plus ตัวนี้เพียงพอแล้ว และที่เหลือเนี่ยเราก็เอามาเสียบคู่กับ PC เอาไปเสียบกับ USB อุปกรณ์อื่นๆ ที่เราอยากจะเสียบเพิ่มเติมได้ แล้วที่พี่ชอบมากที่สุดเลยคือช่องนี้ค่ะ นางมีช่องมีพอร์ตไว้สำหรับใส่ Memory Card SD card เวลาเราไปถ่ายคลิปเนี่ย อย่างคลิปนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปถอด เขาเรียกว่าอะไร ถอดเมมออกมาแล้วเอาไปใส่ตัวแปลงเมมอีกทีนึง เพราะว่าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้มันไม่มีช่องใส่ memory เนาะ เราก็ต้องเอาไปแปลงอะไรหลายๆอย่าง เสียบหลายท่อนเหลือเกิน ก็กลายเป็นว่าเราถอดเมมจากที่อื่นมาเสียบแค่ตรงนี้ เข้าไปจบปึ้ง อัปโหลดไฟล์ ดาวน์โหลดไฟล์ แป๊บเดียว ส่งผ่านข้อมูลรวดเร็วมาก ก็เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มความสะดวกให้มากขึ้นจริงๆนะสำหรับ Stream Deck ตัวนี้นะฮะ วิธีการใช้งาน Setup ไม่ยุ่งยากเลย เสียบปุ๊บ โหลดโปรแกรมติดตั้งโปรแกรมลง driver ชื่อโปรแกรมว่า Stream Deck สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ Elgato โปรแกรมที่ต้องอัดหน้าจออยู่ไหนวะ เราเอาโปรแกรมนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บปุ้งเดียวอัดหน้าจอจบ หรือจะเป็นคีย์ลัดใส่โปรแกรม ถ้าเรามี GAME ที่เล่นอยู่เป็นประจำ หรือใส่โปรแกรม ใส่โฟลเดอร์เมนูลัดโฟลเดอร์สมมติว่าเราต้องเปิดไฟล์นี้อยู่เป็นประจำ เราก็สามารถที่จะเอาพวกไฟล์ media อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Special Effect หรือว่า Sound Effect พวก Jingle Effect ตบตีต่อยตีเพื่อความบันเทิงอะไรต่างๆ สามารถเอามาเซตตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะต้องเอาข้อความขึ้นเป็นปุ่มเด้งข้อความอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะใส่ฟีเจอร์ Text ลงไปในนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งในโปรแกรมเนี่ยมีลูกเล่นให้ใช้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ระบบ Ecosystem ของตระกูล Elgato เนี่ยมันลิงก์เชื่อมกันหมด ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับของ Elgato เนี่ยมันสามารถควบคุมอยู่ในวงจรได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Stream ไฟของทาง Elgato ที่เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธหรือ Wi-Fi ก็สามารถควบคุมในการปรับแสงลดแสงได้ผ่านทางตัว Stream Deck Plus นี้ หรือไฟในเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดว่าคุณใช้อุปกรณ์ที่ แบบรำคาญแสงไฟ PC ยังเลยไฟ RGB ที่เหมือนแบบศาลพระภูมิอยากจะปิดก็สามารถเซตให้มันปิดได้เหมือนกัน จะปิดจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย เซตได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมแอร์ควบคุมไฟในห้องเปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้ แล้วมันมีซอฟต์แวร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ เราสามารถให้เป็นเซตปุ่มลับในนี้ได้อีกเช่นกัน อันนี้แหละ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกสบายมากๆ ถ้าเกิดว่าเธอใช้เป็นนะ ใช้เป็นและใช้คุ้มและใช้ให้มันลึกซึ้ง มันแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ การ ทำความเข้าใจกับมันหน่อย แต่พอเราเข้าใจ mechanic เข้าใจวิธีการใช้งานของมันแล้วเนี่ย มันถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากๆนะฮะ ก็ นี่เลยตัว Elgato Stream Deck Plus Bundle USB Hub นะฮะ นี่เอาเป็นเซตนี้ นี่ใครที่ยังไม่เคยมีเซตนี้โอเค แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันเกินความจำเป็นเกินไป มันแพงเกินไป เราไม่ได้ใช้ลึกซึ้งขนาดนั้น หรือว่าเราจะเอาใช้แค่ปุ่มอย่างเดียว ก็สามารถซื้อตัวรุ่นรองลงมาก็ได้ ก็จะเป็น Stream Deck Neo ที่ 3,000 ต้นๆ ตัวนี้เนี่ยมันเซตประมาณ 9,000 ต้นๆ หมื่น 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 เกือบหมื่น ไม่แน่ใจนะ จำราคาไม่ได้นะ ใช้โค้ดส่วนลดอีก แล้วก็เหลืออยู่ประมาณแบบ 8,000 นิดๆ ซึ่งถามว่าราคาสูงไหม ก็ราคาสูง แต่ถามว่าของมันต้องมีไหม มันไม่ได้จำเป็นต้องมี แต่ที่ออฟฟี่มีเพราะว่ามีไว้เก๋ๆ มีไว้อวดๆ มีไว้ใช้แบบเท่ๆ อันนี้พูดตามความจริงเลย ว่าแค่แบบมีไว้เก๋ๆ มีไว้อวดๆเฉยๆ ให้รู้ว่าเออฉันใช้ตัวนี้แค่นั้นแหละ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เนี่ยเราสามารถใช้รุ่นที่เป็นตัวเล็กหรือตัวรองลงมาตัวนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดเงินถึงเงินเหลือ จะเอาให้สุดนี่ต้องตัวนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ Stream Deck Plus Bundle USB Hub นี่ ถ้าเกิดจะซื้อนะคะ ก็กดลิงก์ Affiliate ที่อยู่บนแคปชั่นหรือว่าบน description ของคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการสนับสนุนช่องพี่ท็อฟฟี่ทางอ้อมนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะ ก็ ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ท็อฟฟี่มีของอะไรมารีวิวอีก เดี๋ยวพี่ท็อฟฟี่ก็จะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มาป้ายยาเล็กๆน้อยๆแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
もちもタッフィです。